เสร็จแล้วนำมือลง อยู่ในอาการที่สงบ ปิดเปลือกตาลง เบาๆ เก็บอายตนะ ทางตาทางการมองเห็น เก็บอายตนะคือปาก คือเสียง เหลืออยู่อย่างเดียวตอนนี้ สัมผัสทางหูคือเสียง มีสติ รู้อยู่ในเสียงที่มันมากระทบ เสียงนก นกหลายชนิด ชนิดหนึ่งนกเขา ของกู้ของกู้อยู่นะ อีกพวกหนึ่ง เสียงไม่เพราะแจ๊บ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 อย่างเดียว กระจิบกระจาบ ได้ยินแต่เสียง สรรพสัตว์ทั้งหลาย พวกเดรัจฉานภูมิ เอกอีเอกนั่นก็ใช่ ไก่ป่าไก่เถื่อนทั้งหลาย คนละภูมิกับมนุษย์ แต่อยู่บนโลกใบนี้ด้วยกัน มีกายทึบเหมือนกัน นกมีปีก บินได้ แต่พูดยังไม่ได้ จะว่าการบินได้นั้นประเสริฐ หรือว่าดีกว่ามนุษย์ก็ไม่ใช่ มีปีกบินได้แต่จะสร้างบุญบารมีทำทาน สมาทานศีลเหมือนกับมนุษย์ก็ทำไม่ได้ มันก็ฟังอยู่ เช้ามามันก็มาคอยเฝ้าแล้ว จะเห็นผ้าขาวผ้าเหลืองมนุษย์เหล่านี้มาทำอะไรกันน้อ ก็ได้แต่ยินดีเฉยๆที่มันเซ็งแซ่มันยินดีเป็นนะ ยินดีปลอดภัย มันอยู่บนนี้มาหลายเดือน เป็นร้อยๆวัน ไม่เคยได้รับการเบียดเบียนเลยมันก็จดจำสถานที่ไว้ ว่าที่นี้เป็นสุขสำหรับมัน อันนี้ต้องการจะให้ทราบว่าที่เราอยู่กันนี้ มีหลายภพภูมิ ที่ซ้อนกันอยู่ พวกที่เห็นด้วยตาเนื้อคือเดรัจฉานภูมิที่กล่าวไปอีกพวกหนึ่ง เป็นพวกกายทิพย์ ไม่เห็นตัว ไม่เห็นรูปร่าง เพราะว่าละเอียด กายละเอียดมากจับต้องก็ยังไม่โดนไม่ถูก ก็เลยเรียกไอ้อนุภาคที่เล็กๆละเอียดถึงขนาดมองด้วยตาไม่เห็นจับไม่ถูกต้องนี้ว่าเป็นพวกทิพย์ ทิพย์แปลว่าละเอียด พวกกายละเอียด อีกภพหนึ่ง จัดเป็นภพของที่เรียกว่าเปตาชน เปตาชนรวมไปถึงอสุรกายอีกพวกหนึ่งก็เป็นทิพย์ อยู่ด้วยกัน กับมนุษย์นี่แหละ จะอยู่ตามต้นไม้ กิ่งไม้ แต่จะว่าเอาขา ไปเหนี่ยวไว้เอามือไปเกาะไว้ อย่างนั้นไหม มีวิมานบนต้นไม้ตอกตะปูติดไหมกับกิ่งไม้ก็ไม่ใช่ ด้วยความเป็นทิพย์วิมานเหล่านั้น ลอย ถ้าเป็นพวกมีวิมานนี่จะเป็นพวก เนี่ยมาแล้วนะพวกวิมานเน พวกมีวิมาน จะเป็นพวก ที่ อยู่วิมาน ในยาม กลางคืนกลางวัน ไม่ได้อยู่นะได้รับความสุขครึ่งหนึ่งต้องรับความทุกข์ครึ่งหนึ่งอย่างนั้นก็มี แล้วแต่อัตภาพ พวกนี้จะมีพวกหนึ่งที่รับส่วนบุญที่เราอุทิศให้ เมื่อมนุษย์ทำบุญทำทานอย่างที่เรากระทำในเช้านี้ และมีจิตเจตนาขอยกผลบุญนี้ให้จิตเหล่านั้น คำว่าจิตเหล่านั้น รวมหมด จิตทั้งหลาย รวมหมด ไม่ว่าจะปู่ย่าตายายในชาตินี้ พ่อแม่ในชาติที่แล้วแล้ว ลูกเต้าเรากอของเราที่ล่วงลับไปแต่อดีตชาติ ถ้าว่ายังมาเกิดอยู่ในภพภูมิที่กล่าวคือเปตาชนอสุรกายที่จะรับส่วนบุญได้ก็จะมีสิทธิ์กัน มีสิทธิ์ในเช้านี้เช้านี้มีพวกที่รับและเปลี่ยนภพภูมิไปเลยมี พวกที่มารับแล้วยังไม่เปลี่ยนได้ก็มีต้องสะสมไปอีก และพวกที่รับไม่ได้เลยก็มี ด้วยว่ามาดูแล้วโอ้ญาติเราไม่มีเลยในที่นี้200กว่าชีวิตที่นั่งอยู่ ปรากฏว่าไม่มีญาติเก่าของเราที่ขึ้นมาทำบุญทำกุศลอุทิศให้ พวกนั้นก็รอจนกว่าญาตินั่นแหละจะนึกถึงจะระลึกถึงหรือจะยกผลบุญให้ ตรงนี้แหละที่ว่า ถ้าเรามีญาติใจบุญนี้พอพึ่งได้นะ แต่ถ้าญาติมันไม่เชื่อเรื่องนี้มันไม่ใจบุญนี่เราต้องทำของเราไว้เองเนอะ อย่าไปหวังพึ่งมันเลย เราทำของเราเองสดๆในขณะที่ยังไม่ตาย มั่นใจกว่า แต่คราวนี้อย่างว่าแหละ มันมีญาติที่ไม่ทราบถึงวิธีนี้อีกหลายประเทศทั่วโลก พวกนั้นแหละ ทำไมเปรตมันจึงมีเยอะ อสุรกายจึงมีมากก็เพราะผู้ที่ไม่รู้ระบบในการที่จะอุทิศบุญให้กันไม่รู้จักวิธีการสร้างบุญที่จะไม่ต้องไปเป็นเปรตน่ะมีมากไง บนโลกใบนี้ผู้ที่นับถือศาสนาอื่นลัทธิอื่นน่ะมีมากกว่า คนที่จะมาเข้าใจระบบ อย่างพวกเราที่ได้ยินอยู่เนี่ย พวกเราเป็นส่วนน้อย แม้กระทั่งเราได้ยินได้ฟังเข้าใจแล้วโอกาสที่จะทำทุกวันก็ยังไม่มี ยากที่จะได้ทำทุกวัน บางวันป่วยอะ บางวันไม่ป่วยแต่ไม่มีเวลาอีก เนี่ยก็เลยเหตุที่จะได้กระทำและอุทิศให้กับญาติทั้งหลาย จึงเป็นโอกาสที่มนุษย์ก็กระทำได้ยาก มนุษย์ส่วนน้อย ที่จะมีโอกาสได้กระทำทั่วถึง อันนี้นะเนี่ยระบบเดี๋ยวว่าเอ๊ะมาทำทำไม ข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามภูเขาเหล่ากามาทำไมเพื่ออะไร เพื่ออันนี้ เพื่อสิ่งนี้ ต้องการจะยกผลบุญ ในขณะที่เรากตัญญูต่อบุพการีผู้มีพระคุณในทุกภพทุกชาติ จงรับเอาบุญเอากุศลที่เรามาร่วมอนุโมทนา อย่างเมื่อคู่นี้ถึงเราจะได้ยินนะ ทรัพย์นั้นเราไม่ได้ถือมาเอง แต่แม่ชีรูปหนึ่ง ญาติโยมอีกส่วนหนึ่ง ได้ถือมา 600,000 700,000 ก็ดี ถ้าเราสาธุแปลว่าพลอยอนุโมทนา เราได้แล้ว เท่ากับ 700,000 800,000 นั่นคือของเราด้วย บุญสำเร็จจากการอนุโมทนาใหม่ อนุโมทนาแปลว่าพลอยยินดี พลอยยินดีกับทุกคนที่มาร่วมบุญกันวันนี้ ใครก็ตามแต่นะชื่ออะไรกันบ้างก็ไม่รู้50 60 คนนะทีนี้ แต่เราได้ยินดีกับทุกคน เราไม่ได้ขุ่นมัวเลย ว่าคนเหล่านี้โอ้จะมาทำบุญแม่ทำเป็นทำมากทำไม อย่าคิดอย่างนั้น พลอยยินดี ภาษาบาลีว่าพลอยอนุโมทนา ไปกับทุกคนที่สร้างคุณงามความดีแล้วได้ยินถึงหูเรา หรือตาเราไปมองเห็น ไปเห็นเขาถวายทานกันอยู่ ปิติอิ่มเอิบ นะ สาธุเนอะเนี่ยสาธุแปลว่าดีแล้ว ดีแล้วนะ เราร่วมบุญกับเธอด้วยเนอะยินดีด้วย นั่นแหละเท่ากับเราเป็นเจ้าของทานเช่นเดียวกัน ตรงนี้ท่านเรียกว่าบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาใหม่ นั้นถ้าเห็นใครทำคุณงามความดี ไม่ว่าจะเรื่องอื่นๆก็เถอะ อย่าไปอิจฉาริษยาอย่าไปค้อนขอดนินทา อย่าไปแสดงความขุ่นมัว ถ้าแสดงความขุ่นมัวกับบาปทันทีเลยเหมือนกัน บาปทันที นะนั้นก็เลยบอกให้ยินดีกับทุกคน ทุกผู้นะ ผลบุญก็จะเกิดขึ้นและขอยกกุศลผลบุญในเช้านี้ ให้กับ เปตาชน จิตวิญญาณ ทุกดวงอันควรจะมีสิทธิ์มีส่วนรับจากเราได้รับไปเนอะเราไม่ทราบทั่วถึงหรอกว่าพวกท่านชื่ออะไรกันบ้างเป็นญาติกับเราชาติใดบ้าง ใกล้ไกล ขนาดไหนเป็นญาติใกล้ญาติไกลเพียงใดรับเอาไปนะ เรายกให้ชาตินี้เราเกิดมาเป็นมนุษย์เรามีโอกาสได้เจอพระพุทธศาสนา เราได้มีโอกาสอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลความดีที่ได้กระทำให้กับพวกท่านรับกันไปเนอะ เนี่ยอย่างนี้ก็เรียกว่าแผ่เมตตาแล้ว แผ่แล้ว ทั่วถึงแล้ว ถ้าจะเอารายชื่อกันมาจริงๆทั้งหมดนั้นโอ้ ก็ยังไม่หมด ให้เขียนใส่กระดาษมา200 300ชื่อก็ยังไม่หมด เพราะชาติที่เราเกิดมานับไม่ถ้วนนะจำนวนพ่อจำนวนแม่ก็เท่านั้นแหละ จำนวนลูกอีกอะ จำนวนภรรยาอีกจำนวนสามีอีกบางชาติเราก็เป็นผู้หญิง บางชาติเราก็เป็นผู้ชาย นับไม่ถ้วนหรอก จำนวนคนที่จะมีสิทธิ์มีส่วนในบุญของเรานะก็เลยว่าใช้ว่าอุทิศให้ญาติทั้งหลาย ญาตินังโหตุ คืออย่างนั้นถือว่าครอบคลุมแล้ว ครอบคลุมนั้นไม่ต้องกิงเกงว่าแม่เราลืมใส่ชื่อคนนั้นลืมใส่ชื่อคนนี้ไม่ลืมหรอก ได้รวบลัด ทั้งหมดทั้งสิ้นสามารถจะเกิดผลกับจิตทุกดวงเขาจะรู้เองว่าเขามีสิทธิ์จะได้รับจากใครบ้างในฐานะอะไร ในฐานะเป็นพ่อพ่อเมื่อชาติที่เท่าไหร่เขารู้ เรานั้นอาจจะไม่รู้แต่เขาน่ะรู้ด้วยความเป็นทิพย์ เขาจะรู้ นะ งั้น เช้านี้เราก็ได้อุทิศ บุญกุศล ให้ไปแล้ว ในส่วนของ ภัตตาหารทั้งหลายทั้งปวง ให้ทุกคน ได้กินข้าวก้นบาตร พิจารณาด้วยอาการอันสำรวม อันสำรวมกินแบบนี้เนี่ย เป็นการกินเป็นการขบฉันแบบพุทธกาล พิจารณาเรียงไป หรือถ้าไม่เช่นนั้นอีกแบบหนึ่ง อันนั้นคือจำนวนถ้าไม่มากจะเป็นโตก จะเป็นโตกภาษาไทยเรียกโตก ก็คือจะเป็นสำรับ สำรับสำรับสำรับต่อหนึ่งรูปหนึ่งรูปอันนั้นในกรณีน้อยรูป ทำได้ แต่อยู่กันเป็นพันรูปหลายพันรูปใช้วิธีแบบนี้แหละ เอาภัตตาหารไปตั้งไว้เป็นจุด จุดจุดแล้วแต่มากหรือน้อย ถ้า มีมากเอาไปตั้ง10จุด จุดละ100รูปเข้าแถวไปทุกคนก็จะได้เท่าๆกัน ใช้เวลาเท่าๆกัน แต่ถ้าไม่มากนักตั้งไว้จุดเดียว เรียงแถวกันไป อย่างเรา100-200คนนี่แถวเดียวพอได้ทันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อย่าเราไม่ช้านะอย่าช้า การช้าเป็นแสดงอาการของความโลภ ลังเลไงเอานั้นไหมเอาอย่างนี้ไหมเออเอานั้นเติมไหมเอาเพิ่มอีนี้ไหม อย่าแสดงอาการอย่างนั้นออกมาถือว่าขาดสติ ในขณะพิจารณานี่แหละมีหลายอย่าง เหตุที่มีหลายอย่างเอาไว้วัด เนี่ยมาวัดนะ เรามาวัดวัดอะไรเหรอวัดจิต ถ้าลังเลนะเธอมีความโลภอยู่ในจิตแน่นอน ถ้าความลังเลไม่มี แสดงว่าตัวโลภะของเธอนั้นเบาบางแล้ว ตัวสติของเธอแก่กล้า พอรู้เลยพิจารณาไว้แล้ววันนี้จะฉันกี่อย่างจะกินกี่คำ จะเอากี่ชนิด จะต้องให้พอดีอย่าให้เหลือ ถ้าเหลือทิ้งถือว่าตัวเองมีความผิดเป็นจำนวนแห่งความโลภเท่าที่เหลือนั่นแหละ นะ เพราะในระหว่างที่พิจารณาในระหว่างที่เดินรออยู่นั่นแหละ เราจะพิจารณาไปในตัวเอาไงดีวันนี้ กินกี่อย่าง จะกินกี่คำคำนั้นยังอาจจะคำนวณไม่ได้ป่ะเดี๋ยวไปเจอต่อหน้ากันรู้ จะเอาสักเผ็ดสักอย่างจืดสักอย่างแห้งๆสักอย่างหรืออะไรแล้วแต่นะหรือวันนี้จะกินแต่น้ำพริกนะ ที่นี่มีผักน้ำพริกทุกวัน กำหนดไว้ให้นะกับไข่ต้มเนี่ยนะเป็นอาหารของวัดเลย วันละ40 ฟองนะแม่ชีในครัว ฝาก พามชีในครัวแม่พามแม่ชี ขนขวายให้เสียสละ ไปทำงานกองกลางมีบางพวกบางส่วนแต่อย่าทำนานนะ ทำนานกิเลสเกิด เปลี่ยนกันทำ มาบิณฑบาตซะบ้างเดี๋ยวจะลืมการบิณฑบาตเลี้ยงชีพอันนี้สำหรับแม่ชี แต่ถ้าแม่พานนั้นแล้วแต่หลายคนเปิดร้านอาหารมาแล้วรวยแล้วเลิก มาอยู่กับวัดเนี่ยโอ้มาทำให้กับวัดสาธุใน อนุโมทนาบุญด้วย นะอันนี้อ่ะเชิญ ไปพิจารณาตามลำดับศีลสืบต่อไป